นะ ถ้านักการเมืองไทยนะมันรู้จักพอนะประเทศเราแม่งก็คงจะเจริญแต่วันนี้นักการเมืองไทยมันยังไม่รู้จักพอไง เราก็เลยต้องอยู่กับเป็นแบบนี้ไปเรื่อย แบบอยู่แบบไม่เห็นอนาคต การแข่งขันกันเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่การทำลายกันเป็นเรื่องที่ไม่ดีวันนี้ธุรกิจในประเทศไทยล้วนแต่มุ่งที่ทำลายกันครับ แทนที่จะมองครับ ว่าเป็นคู่ค้า กับกายมองเป็นคู่แข่งแล้วก็ทำลายกัน นั้นธุรกิจบ้านเราจึงไม่ค่อยโตครับเพราะรายใหญ่ไล่ฮุบราย เล็กไล่รังแกรายเล็ก รายเล็กก็ไม่มีโอกาสโต รายใหญ่ก็โตอยู่คนเดียวก็เลยเกิดช่องว่าง นะวันนี้เราต้องส่งเสริมธุรกิจรายย่อยเยอะๆไม่ใช่ไปสนับสนุนรายใหญ่ยังไม่กี่ราย ใช่ไหมครับมันต้องส่งเสริมซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ทำลายกัน คุณดูดิธุรกิจรายใหญ่วันนี้มันไล่บี้รายเล็กใช่ไหมครับไล่ฮุบกิจการเขา ร้านค้าชาวบ้านเปิดขายดีๆอยู่มึงมาเปิดสาขาอยู่ข้างๆเฉยเลยไอ้เหี้ยคิดได้ไงวะ แล้วทำไมรัฐบาลยอมไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ สาขาที่เป็นของชาวบ้านตายห่าหมดละ วันนี้สาขาที่อยู่ใหญ่ๆล้วนแต่เป็นของบริษัทมาทำเองอย่างนี้ก็ชิบหายเลยพี่น้อง แล้วก็ไปรวยในตลาดหุ้น แต่ขณะชาวบ้านไม่ได้เลย ถูกแย่งอาชีพ ความมั่นคงทาง เศรษฐกิจไม่มี วันนี้ประเทศเราถึงไม่มีทางขยับได้เลยนะเพราะอะไรเพราะมึงยอมให้กลุ่มทุนผูกขาดมันฮุบประเทศนะครับ ถ้ายังไม่ทำลายระบบนี้ไปนะครับยากมากเลยที่ประเทศนี้จะเจริญเติบโต มันต้องทำให้ประเทศนะเหมือนรากไม้ เหมือนรากฝอยที่กระชอนชัยกระจายไปทั่วครับ ไม่ใช่มีแต่รากแก้วกับรากแขนง มันควรต้องมีรากฝอยเยอะๆ ต้นไม้ไหนคุณลองดูครับถ้ามันไม่มีรากฝอยมันก็เตรียมตัวตาย แต่ถ้าคุณถอนขึ้นมาโอ้โหต้นไม้นี่รากฝอย เยอะเนี่ยต้นไม้นี่อุดมสมบูรณ์ใบเขียวขจีใช่ไหมแต่ต้นไม้ไหนเนี่ยพรวนดินลงไปแทบไม่เจอรากเนี่ยนะแม่งจะตาย รัฐบาลต้องหันมาลงทุน ในการสนับสนุน SME ให้เกิดขึ้นเยอะๆและต้องพยายามที่บอนไซบริษัทใหญ่ๆให้มันเล็กลง ไม่ใช่แม่งโตจะรวยล้นฟ้า แล้วก็เลิกแจกเงิน การแจกเงินนี่ทำลายประเทศอ่อนแอทำให้คนไทยอ่อนแอ อาจจะแจกแต่เงิน ไม่ได้ไม่ได้ใจรัฐบาลช่วยต้องรัฐบาลต้องชดเชยเยียวยาตลอดเวลาครับแต่ไม่เคยที่จะชดเชยเยียวยาตัวเองเลย วันนี้ในหมู่บ้านร้านตลาด มีธุรกิจสะดวกซื้อเข้าไปหมดแล้วร้านค้าชาวบ้านตายเรียบ จะไปสู้ได้ไงครับ ต้นทุนก็ผิดกันระบบการบริหารจัดการก็ผิดกัน คนดีไม่ตั้งพรรคจะเปลี่ยนแปลงประเทศตอนไหนตั้งไปแล้วแต่ไปไม่รอด ตั้งแล้วมันไปไม่รอดพี่ เพราะคนไทยไม่ได้มองที่ความดี คนไทยไม่ได้สนเลยว่าใครจะดีและจะชั่ว สนแต่ว่ากูจะได้ประโยชน์จากใครเท่านั้นเองครับ คนไทยไม่ได้สนับสนุนคนดีนะ คนไทยกลับเลือกสนับสนุนคนชั่วเพียงเพราะตัวเองได้ประโยชน์ การสนับสนุนคนดี ตัวเองไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่สนับสนุนครับ ดังนั้นระบบการเมืองไทย มันไม่มีทางเลยที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ วันนี้ไอ้ธุรกิจสะดวกซื้อนี่มันแย่งอาชีพชาวบ้านไปหมดแล้ว และที่สำคัญเนี่ยไอ้สาขานี้มันไม่ใช่ของชาวบ้านนะ มันเป็นของบริษัท แล้วยังรัฐบาลยังปล่อยให้มันทำอย่างทุกวันนี้ด้วย แล้วคิดดูแล้วมันจะรอดได้ไงประเทศเรา ไม่ต้องมาเรียกให้ผมไปเล่นแล้วการเมืองกูเข็ด คนไทยไม่ได้ต้องการคนดีครับคนไทยต้องการแค่ผลประโยชน์ ใครให้ผลประโยชน์คนนั้นคือคนดี แต่คนทำความดีถ้ากูไม่ได้ประโยชน์ก็เรื่องของมึง พูดพอเลยนะเรื่องตั้งพรรค เคส เสียดายเงิน แล้วผมก็แก่แล้วด้วย พลังไม่ได้มีมากมายเหมือนวัยหนุ่ม รัฐบาลผิดทุกอย่างเลยใช่ป่ะครับ ช่วยบอกเดี๋ยวรัฐบาลทำอะไรถูกบ้าง อย่าถามว่ารัฐบาลผิดทุกอย่างช่วยบอกว่ารัฐบาลทำอะไรถูกบ้าง อย่างนี้ผมว่าง่ายกว่าไหม ถ้าพูดเดี๋ยวรัฐบาลทำอะไรผิดบ้างมันสาธยายกันไม่หมดครับ แต่บอกว่าทำอะไรถูกบ้างนี่มันยังพอจะหยิบมาได้ 2-3 ข้อ ใช่ไหมครับ ประเทศไทยแม่งโคตรอุดมสมบูรณ์อยู่ทำเลที่ดีโคตรดีอ่ะ แต่ยังเป็นประเทศด้อยพัฒนาคิดเอาแค่นี้แล้วกันครับ ประเทศอื่นแม่งอยู่กลางทะเลทรายมันยังเจริญได้เลย คิดดิครับคิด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  เห็นไหม ประเทศเราแม่งโคตรอุดมสมบูรณ์แต่แม่งเต็มไปด้วยคนยากจนน่ะ ประเทศเรามีบ่อน้ำมันแต่เราต้องใช้น้ำมันแพงมึงคิดเองแล้วกันนะ ไอ้สัตว์เป็นไปได้ยังไงวะ เราดูดน้ำมันได้เองแต่ต้องซื้อราคาน้ำมันตลาดโลกเอาแค่นี้ใช้ส้นตีนคิดนะไม่ต้องใช้สมองนะ ใช่ป่ะแต่ประเทศอื่นที่เขามีบ่อน้ำมันเองไปดูดิ มีใครบ้างที่ใช้น้ำมันแพงเหมือนประเทศไทย วันนี้ ทรัพยากรของไทยกลายเป็นสมบัติต่างชาติ เพราะต่างชาติมันได้สัมปทาน เจ็บใจไหมล่ะ ก็เนี่ยฝีมือใครล่ะไอ้นักการเมืองส้นตีนเหล่านี้นั่นแหละ เทคโนโลยีด้านน้ำมันเนี่ยนะไอ้สัตว์มันไม่มีเหี้ยอะไรยากแล้วตอนนี้ เพราะน้ำมันที่ดูดกันมาเป็นร้อยปีแล้ว มันควรที่ต้องทำเองได้แล้ว ทำไมจะต้องให้ต่างชาติมาสัมปทานมา ไอ้ปตท.เนี่ย ก็ไปดูดจากประเทศอื่น ส่วนในประเทศเราให้ประเทศต่างชาติมาดูดน้ำมันเราส่วนไอ้ปตท.สผ.ก็ไปสำรวจน้ำมันที่นอกประเทศนะครับ ตลกไหมล่ะ ก็การเมืองมันส้นตีนแบบนี้ไง เห็นไหม ประเทศเรามันไม่พัฒนาก็นักการเมืองมันระยำไง ดังนั้นปีหน้านี่ปีนี้แหละไม่ปีหน้าแล้วแม่งนรกแตก เพราะรัฐบาลไม่เคยวางพื้นฐานให้ประชาชนเติบโตครับ มีแต่ทำอะไรทุกอย่างก็เพื่อตัวเองและพวกพ้องไง ไม่เคยวางโครงสร้างประเทศไม่เคยลงทุนเพื่อประเทศ เอาง่ายอย่างเดียวแม่งลงทุนทุกอย่างเพื่อคะแนนเสียง แจกเงินอย่างเดียวเพื่ออะไรเพื่อหวังในเรื่องชนะเลือกตั้งแต่ไม่สนเลยประเทศจะชิบหายวายป่วงอ่ะ แล้วมันจะมีอนาคตได้ไงประเทศนี้ ถึงเวลาแล้วที่ประชาชนจะต้องเลิกแหกปากโวยวายและหันมาช่วยกันต่อสู้เพื่อ ประเทศของเรานะไม่ใช่มาลอยนักการเมืองทำไมมันไม่มีหรอกไอ้นักการเมืองที่มาทำเพื่อชาติกูยังไม่เคยเห็นสักตัวนึง หลายคนเนี่ยนะบอกเลยมันรวยจากน้ำมันเถื่อนภาคใต้นะ วันนี้นะคนค้าน้ำมันเถื่อนแม่งโคตรรวยเลย ไม่ต้องบอกแล้วว่าตระกูลไหนชื่ออะไรใช่ไหม ผมว่าคนภาคใต้รู้ดีว่าตระกูลไหนรวยเพราะน้ำมันเถื่อน คนไทยต้องใช้น้ำมันแพง แต่น้ำมันเถื่อนแม่งรวย ลักลอบเอาน้ำมันเถื่อนเข้ามาใช่ไหม มาขายในราคาที่คนไทยต้องซื้อราคาตลาดโลกไม่รวยได้ไงอ่ะ แล้วมันจะไม่รวยได้ไง ก็อะไรฝีมือใครล่ะนักการเมืองหรือเปล่า แล้ววันนี้ยังจะพยายามชักศึกเข้าบ้านกันอีก ประเทศของเราปัญหาเราแทนจะแก้กันเองสืบไปลากต่างชาติมา เพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองได้อำนาจ ถึงขนาดยอมเอาต่างชาติ เข้ามาแทรกแซงประเทศตัวเองอ่ะ มาครับขอคำแนะนำหน่อยจะลงทุนทำการค้าเหมาะไหมเหมาะอยู่แล้ว การทำธุรกิจของตัวเองมันเหมาะอยู่แล้วครับ รวยด้วยมือเราเองเจ๊งด้วยมือเราเองมันดีอยู่แล้วครับ แต่อย่าถามผมว่าจะทำอะไรดี ต้องทำในสิ่งที่เรารัก เชี่ยวชาญและถนัด ถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญนะ แล้วก็มีความรักในมันเนี่ยมันยังไงก็สำเร็จครับ แต่ถ้าคุณทำในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวตนของเรายังไงคุณก็ล้มเหลวครับ ผมสนับสนุนหน้าที่คนไทยนะ จะกล้าที่จะลงทุนและเลิกคิดว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะ ถ้าคนไทยยังคิดว่าเรียนไปเพื่อไปเป็นมนุษย์เงินเดือนไปหางานทำนะ ใครจะจ้างไหวครับ ใครจะจ้างไหวครับมันก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่ไม่กี่เจ้าอะนะครับแล้ววันนี้บริษัทมันยิ่งใหญ่มากมันก็ลดคนลงเอาเทคโนโลยีมาใช่ไหมบริษัทยิ่งใหญ่ตอนนี้ใช้คนน้อยลงครับแต่ถ้าบริษัทเล็กๆเยอะๆเนี่ยมันก็มีเกิดการจ้างงานได้มากกว่าบริษัทใหญ่บริษัทเดียวนะ ดังนั้นผมอยากให้มีครับมีบริษัทเล็กๆเยอะๆมันจะได้เกิดการจ้างงานอย่างมหาศาลถ้ามีบริษัทใหญ่ๆเข้ามาคุณดูเนี่ยมันใช้คนน้อยมากนะเดี๋ยวนี้บริษัทใหญ่ๆใช้คนนิดเดียว ส่วนใหญ่ใช้เทคโนโลยี แต่ถ้าเป็นบริษัทเล็กๆเนี่ยมันจะจ้างคนเยอะเพราะมันไม่มีตังค์ในไปลงทุนเรื่องเทคโนโลยีไง รัฐบาลคิดไม่เป็นหรอก เพราะมันไม่ได้เคยคิดไงมันคิดเดียวทำไงกูจะมีอำนาจ แล้วก็หาแดกกับงบประมาณ แต่ถ้าลดงบประมาณจะมาจากไหนแล้วธุรกิจมันเจ๊งกันชิบหายไปหมดมึงจะเก็บภาษีจากใครมึงจะเอาเงินงบประมาณจากไหนท้ายสุดก็จบลงที่การกู้ไง ก็เห็นไหมรัฐบาลนี้ขี้โม้เนี่ย ไอสัตว์เข้ามาไม่ทันไรเลยแม่งติดลบไปแล้ว 2.4 ล้านล้านน่ะ แม่งขี้โม้ไงโคตรขี้โม้เลยว่าเก่งเศรษฐกิจไอสัตว์เข้ามากูไม่เห็นเลยก็มีแต่กู้ หาว่าแต่คนอื่นกู้10 ทิศ มึงก็กู้เหมือนกัน หาว่าคนอื่นแจกเงินปัญญาอ่อนมึงแจกหนักกว่าเขาอีก เห็นยังว่าไอ้นี่มันขี้โม้ ไม่ได้มีส้นตีนเลยหรอก หาแดกกับชื่อเสียงเก่าๆ ดังนั้นประเทศนี้ไม่มีอนาคตหรอกครับ ดูดิแต่ละคนที่แม่งมาเนี่ยมาตามโควต้าอย่างนี้ ความรู้ประสบการณ์ก็ไม่มีไม่ตรงสาขาต่างหากก็ยังถูลู่ถูกังไปเรื่อยๆแล้วประเทศมันจะไปรอดได้ไง ประเทศนี้มันไม่ควรมีคนจนเพราะมันอุดมสมบูรณ์มากกว่าที่จะมีคนยากจนครับ ผมนึกเหม็นขี้ฟันในพรรคส้นตีนนี่ชิบหายเลยแม่งโม้ตลอดเวลากูมีประสบการณ์หัวดอ ด่าแม่งทุกวันแบบนี้แหละทนไม่ได้ก็ลาออกไป ไอ้พรรคก่อนก็ขี้โม้ ภูมิใจเหลือเกินกับการลงทะเบียนคนจนไอ้ชิบหาย แค่นี้เฮ้ยวันนี้รัฐบาลประกาศลงทะเบียนคนรวยมีคนลงทะเบียนเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีไอ้สัตว์นี่มีลงทะเบียนคนจนเพิ่มทุกปีทุกปีมึงมาโม้เป็นผลงานว่าดอ วันนี้ต้องเริ่มสร้างงานสร้างธุรกิจแล้วก็สร้างแบรนด์ที่เป็นของคนไทยครับแล้วก็ส่งไปตีตลาดโลกเอาเงินเข้าประเทศ แต่ถ้ามึงจะดึงแต่นักลงทุนต่างประเทศเดียวมันก็ขนเงินออกนอกประเทศไปเหมือนเดิมนั่นแหละ ทำไมประเทศอื่นเขาไปลงทุนได้วันนี้นักลงทุนไทยยังต้องหนีไปลงทุนที่เวียดนามเลยเพราะอะไรไปอยู่ในประเทศไทยไม่ไหวไง นักการเมืองไม่หาแต่เสียงไม่เคยคิดจะช่วยเหลือธุรกิจคนไทยเลย ขึ้นเงินเดือน600พอตายก็เจ๊งกันเป็นแถวดิครับ เพราะธุรกิจไทยมันยังไม่พร้อมที่จะขึ้นราคาขนาดนั้นมึงยังไม่มีเทคโนโลยีเลยมึงเสือกแป้งขึ้นราคาแรงลอยสัตว์แล้วสินค้ามึงมีแล้วข้าวอ้อยน้ำตาลไอ้ชิบหาย สิ่งทอ ซึ่งต้องใช้แรงงานเยอะแล้วมึงขึ้นค่าแรงฆ่าตัวเองดิครับ แล้วเสือกบอกว่าเก่งเศรษฐกิจไอ้หัวควย เย็ดแม่ ใช่ป่ะถ้าประเทศมึงผลิตมือถือผลิตทีวีมีทีวียี่ห้อไทยมือถือยี่ห้อไทยรถยนต์ยี่ห้อไทย มึงจะขึ้นค่าแรงวันละ1,500กูก็ไม่ว่าไอ้สัตว์แต่นี่แม่งยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย มีแต่นักลงทุนต่างชาติมาลงพอมึงขึ้นค่าแรงเขาก็ย้ายหนีไอ้สัตว์จะเหลือ แล้วเสือบอกว่าเก่งเศรษฐกิจไอ้เหี้ยแต่ละคนกูฟังแม่งกูอยากจะดีเบตกับพวกมึงชิบหายแล้วมึงเก่งตรงไหนวะ มีแต่พวกขี้ข้า ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองครับ รับใช้แต่พ่อมันอยู่คนเดียวนั่นแหละไอ้สัตว์แล้วมึงเก่งตรงไหนอ่ะมึงไม่กล้าคิดอ่ะ สั่งให้ทำทำ สั่งให้อุ้มคุณหนูมาเป็นใหญ่มึงก็ทำกันมึงไม่เฮ้ยนายทำแบบนี้ไม่ได้นะประเทศจะชิบหายไม่มีครับครับนายครับดีครับโอ้ยคุณหนูเก่งเหลือเกินสุดยอดคุย เย็ดแม่